และเราก็ได้แล้วนะครับกับอาหารที่ร้านครัวปากช่องนะครับ เปรี้ยว เค็มแล้วก็หวานตามหลังนะฮะ ไม่เหมือนกับที่เราเคยเคยกินมานะฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องกาย Uptome Channel นะครับกับช่วงกายพาชิมนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาใหญ่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมากินร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านเก่าแก่ของที่นี่นะฮะซึ่งเปิดมาหลายปีแล้วนะครับร้านนี้ก็คือร้านครัวเขาใหญ่นะครับซึ่งอยู่ด้านหลังเราเลยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชิมอาหารที่ร้านนี้กันนะครับโอเคไปดูว่าร้านนี้มี อาอาหารอะไรที่เป็นร้านเอออาหารแนะนำนะครับแล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะครับแล้วก็ มีจานใหญ่ไหมราคาแพงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันจ้ะ ไป และเราก็ได้แล้วนะครับกับอาหารที่ร้านครัวปากช่องนะครับบอกเลยว่าเรามาเราต้องสั่งอาหารจานนี้นี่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 ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องสเต็กนะครับ อันนี้เราก็สั่งเป็นสเต็กนะครับที่เป็นลักษณะของสเต็กเนื้อกระดูกอ่อนนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ เราให้เขาหั่นมาให้เป็นชิ้นๆนะครับเพราะเราขี้เกียจมานั่งแบบว่าแล่เองนะฮะเอาสะดวกเอาความสะดวก จานถัดมานะฮะนั่นคือน้ำลายเอือกเอือกเอือกเลย นี่ ผัดฉาบเป็ดลมเนื้อเป็ดลมควันนะฮะดูหน้าตาน่ากินมากนี่นะครับและจานนี้นะครับก็จะเป็นยำวุ้นเส้นพริกเผานะครับหน้าตาน่ากินมากดูดิ นี่ถัดมานะฮะยังไม่จบ สลัดเราสั่งมาด้วยสลัดเป็ดลมควันนะฮะดูดิโอ้น่ากิน และจานนี้นะครับถือว่าน่ากินมากๆนะครับอันนี้เป็นแกงป่าปลากระพงนะฮะถือว่าเป็นไฮไลท์เลยน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ อ่าเราลองชิมน้ำไปแล้วนะครับลักษณะของน้ำเขานะครับก็ถือว่าเครื่องแกงถือว่าอ่าเข้มข้นนะครับแต่มีความเค็มนิดนึงแต่เหมาะกับการที่ว่าเอาราดข้าวนะครับกินราดข้าวอร่อย อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมต่อไปนะครับก็คือตัวนี้เลยนี่เป็นเป็ดลมควันนะครับนี่ สลัดเป็ดลมควัน สลัดเป็ดลมควันเราต้องชิมน้ำสลัดก่อนเนาะโดยปกติ เรากินอยู่คนเดียวนะ ใช้ใช้ช้อนตัวเองก็ได้เนาะ ลักษณะของเอ่อเป็ดลมควันสลัดเป็ดลมควันเขานะมันก็จะเป็นลักษณะของ อืม อ่าซอส ซอสสลัดปกติทั่วไปนะครับ มีความหอมเปรี้ยวนะครับ ซอสมายองเนสนะฮะทั่วไป แต่ตัวตัวรสชาติของเขาจริงๆคืออยู่ที่ตัวนี้ เนื้อเป็ดลมควันเขาอะอร่อย หอม นะครับแล้วก็ใส่ กินกับผักสลัดนิดนึงนะครับ ถือว่าโอเคเลยเพราะเนื่องจากว่าแก้เลี่ยนนะฮะ อืม อืม อร่อย จานถัดมานะครับก็จะเป็นอ่าวุ้นเส้นนะครับยำวุ้นเส้นน้ำพริกเผา ซึ่งเท่าที่ดูนี้เขาก็จะแบบว่า มีความแตกต่างด้วยสายตานะครับก็คือเขาจะเหมือนประมาณว่าเขาสับวุ้นเส้นที่ ไม่ยาวจนเกินไปนะครับแล้วก็มีความเขาเรียกแตกต่างก็คือตรงสีของของยำเขาอะจะออกเป็นสีแบบว่า อ่าเหมือนเครื่องแกงเข้มๆเลย รสชาติยำของเขานะครับ จะนำด้วยเค็ม นะแล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยว เค็มแล้วก็หวานตามหลังนะฮะแล้วก็หอมกลิ่นน้ำพริกเผา จานถัดมาเป็นเนื้อเป็ดนะครับซึ่งเป็นเป็ดผัดขี้เมา ได้ผัดฉ่า ซึ่งลักษณะของการผัดฉ่าของเขาไม่ได้เหมือนผัดฉ่าทะเลอะไรทั่วไปนะฮะ เหมือนเขาจะ ใช้เป็นพริกหยวก นะฮะเนี่ย ลักษณะของพริกหยวกนะครับ ผัด แล้วก็มีเป็นกระเทียมจีนชิ้นใหญ่ๆ นะฮะแล้วก็ ผัดด้วยตรงนี้คือใบอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เขาใส่ใบโหระพาครับเขาไม่ได้ใส่ใบกะเพรา นี่นะฮะ สิ่งที่เขามีอีกอย่างหนึ่งกำลังจะบอกว่าเหมือนจะไม่เห็นเขามีกระชายด้วยครับเขาใส่กระชายเข้ามาด้วย โอเค ในบรรยากาศเอครับเลย รสชาติของผัดขี้เมาเขาก็จะแบบว่า ถ้าถามว่าจัดจ้านเลยไหมไม่นะครับมีความรู้สึกว่าไม่ไม่เหมือนกับที่เราเคยเคยกินมานะฮะถ้าเกิดว่าใครมาก็ลองมาชิมดูนะฮะ มาจานถัดไปนะครับ เป็นสเต็กซี่โครงอ่อนนะครับ อืม ตัวสเต็กนี่นะครับเวลา อืมตัวเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้ ซึ่งน้ำจิ้มเขาจะมีอยู่สามอย่าง มีซอสมะเขือเทศมีซอสพริกแล้วก็มีมัสตาร์ดนะฮะ กินกับมัสตาร์ดจะหอมอร่อยดี และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการพามากินร้านอร่อยที่เขาใหญ่นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่า อยู่ในเขตเขาใหญ่แล้วนะครับก็เอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเขาใหญ่ก็ลองแวะมากินกันได้นะครับที่ ร้านครัวเขาใหญ่ นะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับก็บรรยากาศถือว่าเหมือนเหมือน feel แบบว่าเรามานั่งกิน ในส่วนของแบบว่า รีสอร์ทอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ลูกค้าเยอะนะครับถ้าคุณ เพื่อนๆมา วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบว่ารอคิวนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าท้ายนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกาย Uptome ด้วยนะครับอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกาย Uptome Channel กับช่วงกายพาชิมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ